สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่ น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการบริหารจิตใจบริหารจิตวิญญาณ เรานำความรู้ของพระพุทธเจ้า ความรู้ที่พระอริยเจ้าท่านนำมาสอนนะครับนำมาปฏิบัติ ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเองนะครับมันก็เหมือนกับกฎกติกาของสังคมนะกฎกติกาสังคมเนี่ยควบคุมกายนะแต่หลักธรรมะปฏิบัติเนี่ย ศึกษาเข้าไปที่ภายในของเราภายในจิตใจจิตวิญญาณของเราเพื่อเป็นการพัฒนาจากภายในแต่ในส่วนตัวผมนะในความคิดการพัฒนาคนเนี่ยมันต้องเริ่มพัฒนาตั้งแต่จิตใจก่อนเลยนะถ้าจิตใจพัฒนา ขึ้นมาได้ อย่างอื่นก็สามารถที่จะพัฒนาได้การปกครองก็จะง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่าเมื่อทุกคนมีจิตใจที่งดงามแล้วเนี่ยมันก็ไม่ไปกระทำผิดศีลผิดกฎหมายกัน นะฮะการปกครองมันก็ง่ายขึ้นบ้านเมืองสังคมก็มีความเจริญแต่ในความเป็นจริงแล้วโลกมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับที่มาเกิดเนี่ยที่มาเกิดเป็นคนอ่ะผมพูดเฉพาะคนนะฮะที่มาเกิดเป็นคนเนี่ย ล้วนมาจากต่างภพต่างภูมิกัน ผมจะไล่ฟังนะครับมาจากภพไหนบ้างที่มาเกิดเป็นคนในปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่นี้ก็คือมาที่มาจากพ้นจากโทษของนรกแล้วก็มีนะฮะเคยมาจากเป็นสัตว์นรก มาจากเปรต มาจากอสุรกายมาจากสัตว์เดรัจฉานมาจากเทวดานางฟ้ามาจากพรหม นะครับคนบนโลก ทั้งหมดเนี่ยล้วนมาจากภพภูมิที่แตกต่างกัน นะเมื่อภพภูมิแตกต่างสังเกตได้จริยาความประพฤติต่างๆจึงแตกต่างกันนะตรงนี้แหละมันก็จะหมุนวนหมุนเวียนกันอยู่ตลอดไปไม่มีวันจบสิ้นนะฮะเพราะว่าเราได้ ก่อกรรมคือการกระทำต่างๆทั้งบุญและบาปมากมายแต่ไอ้ส่วนของบุญนั้นเราจะไม่ต้องกล่าวถึงนะฮะเพราะว่าส่วนของบุญนั้นมันนำเราไปสู่แดนสุคติภูมิแต่ส่วนของบาปเนี่ยมันจะนำเราลงไปอบายภูมินะมันก็วนเวียนเกิดกันอยู่อย่างนี้ไม่มีวันจบสิ้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงทรง แนะนำวางเส้นทางให้เราไว้ให้เราปฏิบัติแต่พระองค์ไม่ได้ชี้ว่า คนนั้นคนนี้จะต้องบรรลุคนนี้คนนั้นต้องสำเร็จถึงนั่นถึงนี่มันอยู่ที่ตัวบุคคลนะฮะคือ อุปนิสัยของบุคคลแต่ละคนเนี่ยวิสัยของสัตว์เนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่แล้วอย่างเราสังเกตว่าคนในปัจจุบันเนี้ยมีอุปนิสัยใจคอแบบไหนเราย้อนไปดูในอดีตได้เลยนะครับว่าเขาก็ต้องมีลักษณะเหมือนกับปัจจุบันนี้แหละเพราะว่าดวงจิตที่มาเกิดเนี่ยมันดวงเดียวกันนะฮะมาเกิดเนี่ยใช้จิตใจมาเกิดจิตวิญญาณนะฮะคงไม่สงสัยนะครับว่าจิตใจเนี่ยคืออะไรนะเป็นที่รู้กันความรู้สึกนึกคิดนะฮะดวงจิตวิญญาณเป็นรูปในนามนามในรูปอันนี้มันจะปวดหัวหัวจะปวดเราก็ไม่กล่าวถึงเอาเป็นว่าเรารู้กันแล้วทุกคนนะฮะ เดินทางไปเกิดภพภูมิต่างๆ คือนำจิตวิญญาณไปนะพระองค์จึงทรงวางให้เราปฏิบัติในข้อปฏิบัติต่างๆ ผมที่ทำช่องนี้ก็เพื่อที่จะนำประสบการณ์ที่ได้รับมา ประสบการณ์การปฏิบัติส่วนตัว การพบเห็นสิ่งต่างๆนะฮะ ความลี้ลับอะไรต่อมิอะไรนะฮะมาเล่ามาแชร์แบ่งปันกันเพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อความรู้นะฮะเล็กๆน้อยๆแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าที่ผมนำมาพูดนี้ไม่ใช่ความรู้ปริยัติที่ท่านจะสามารถนำไปสอบเป็นนักธรรมได้ เรานำความรู้หัวใจจริงๆที่ท่านต้องการปฏิบัติ นะฮะมาแนะนำกันท่านที่หวังเอา ถึงปลายทางให้ไวเห็นภาพรวมทั้งหมด ผมมาขยายความในข้อปฏิบัติ ในส่วนที่ผมมีความรู้ความชำนาญ ให้ท่านได้เข้าใจ หากท่านเข้ามาชมมาพบเข้ามันไปตรงกับจริตของท่านเข้า ผมยินดีต้อนรับขออนุโมทนาครับ และขอขอบคุณทุกๆท่านนะฮะที่กด Subscribe ติดตามกันมาโดยตลอดทั้งเก่าและใหม่นะฮะ ใครที่ชมแล้วนะฮะใครที่ชมแล้วหากชอบนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ให้นิดนึงนะฮะที่ยังไม่ได้กดติดตามดูสิครับว่าได้กดติดตามไว้หรือยังกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆขึ้นมาจะได้เตือนที่เครื่องท่านเลยนะฮะ ก็อยากทราบอะไรนะฮะอยากรู้อะไร นะก็สอบถามมันเข้ามาได้ แต่อย่าถามเรื่องปริยัตินะครับ ที่จะไปสอบนักธรรมผมเน้นตรงนี้เลย เพราะมีบางท่านนะครับ ที่อาจจะเรียนปริยัติมาแล้วเข้ามานั่งฟัง แล้วก็เอาความรู้ทฤษฎีต่างๆ มันคุยกันไม่จบครับ ผมบอกก็เลยคุยกันไม่จบ หาก จะฝึกปฏิบัติแบบที่ผมนำมาคุยมาแนะนำ แต่ไม่ใช่ผมตั้งขึ้นเองนะครับ ของพระพุทธเจ้าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่นำมาสอนพวกเราเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมาย เพื่อไปให้ถึงดี นะ ก็เพื่อความรวดเร็วครับ เพราะว่าอายุเรามันสั้นชีวิตเรามันสั้น เมื่อกี้ผมจะคุยเรื่องอะไร พูดมาพูดไป พูดไปพูดมาก็ลืม นะก็คือเรื่องของสายความรู้ในพระศาสนาเริ่มเลยนะครับ พระองค์ทรงแยกสายไว้ทั้งหมด4สายด้วยกัน ขอย้ำนะฮะทุกคลิปผมก็จะพูด แต่ว่าทุกคลิปที่พูดมาผมมันจะไม่ได้ขยายความพิเศษว่าแต่ละสายมันจะรู้ได้ยังไงว่าแต่ละสายใช่ไหมฮะก็คือสายวิชาในพระพุทธศาสนามี4สาย สายแรกคือสายสุขวิปัสสโก สายนี้นะครับ สามารถเป็นพระอริยเจ้าได้ สามารถ ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเข้าสู่พระนิพพานได้เหมือนกันแต่ไม่มีความรู้พิเศษ เพราะไม่ได้ไปฝึกความรู้พิเศษ ในกสิณ ทั้ง10นะฮะกสิณทั้งหมดมีกสิณทั้งหมดมี10กองนะฮะแยกเป็นดินน้ำลมไฟอากาศ พูดให้ฟังคร่าวๆ ก็ ต้องแยกไปฝึกนะความรู้พิเศษนั่นคือสายสุขวิปัสสโกไม่มีความรู้พิเศษเพราะไม่ได้ฝึกความรู้พิเศษสายที่สองเตวิชโช สายนี้มีความรู้พิเศษเหมือนตาทิพย์นะฮะแต่แค่เห็นอย่างเดียวนะครับ เห็นอย่างเดียวไม่สามารถที่จะสนทนาสื่อสารหรือเดินทางไปได้สายที่สาม ชละพิญโยสายนี้ มีความรู้เหมือนตาทิพย์สามารถเห็นได้สามารถสนทนากันได้สื่อสารกับต่างภพนะครับ ก็ทำได้สองอย่าง สายที่ สี่ ปฏิสัมพิทัปปโต สายนี้มีความรู้ครอบคลุม ทั้งสามสายแรก แต่สายสุขวิปัสสโกก็คงไม่ต้องคุยกันเพราะว่าท่านไม่ได้ฝึกความรู้พิเศษก็หมายถึงสายที่สองกับสายที่สามนะฮะ ความรู้ปฏิสัมพิทัปปโตเนี่ย ครอบคลุมความรู้สาย สองในวิชาสามก็คือสายที่สองกับสายที่สาม มีความเฉลียวฉลาดกว่าสามารถเห็นได้สามารถสื่อสารสนทนาได้สามารถยกจิตอธิสมานกายออกไปได้ ถ้าเป็นอภิญญานะครับอภิญญาก็สามารถเอากายหยาบยกกายหยาบไปไหนตอนไหนได้หมดไม่ว่าจะเป็นต่างดาวนะฮะภพภูมิใดๆนะอย่างที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงไปโปรดพุทธมารดาที่ชั้นดาวดึงส์นะฮะเสด็จไปแล้วก็เสด็จกลับนั่นท่านเอากายหยาบไปนะครับไม่ใช่เอาอธิสมานกายไปนี่ครับผู้มีฤทธิ์อภิญญานะฮะอภิญญาก็มีสองพวกนะฮะ ก็มีอภิญญาหกกับปฏิสัมภิทาญาณนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยปฏิสัมภิทาญาณครับท่านบรรลุตรงนี้และตรัสรู้ด้วยนะฮะก็คงไม่มีใครไปเทียบเท่าได้ยกเว้นพระเทวทัตนะฮะมักจะเก่งกว่าพระพุทธเจ้านะฮะแข่งดีแข่งเด่น นะฮะ ก็นี่แหละครับก็ไปสู่อบายภูมิอเวจีมหานรกเป็นที่ไปทุกวันนี้ก็ยังอยู่ นะถูกขึงอยู่ถูกไฟเผาผลาญอยู่นี่แหละครับคือความชั่ว ก็คือเราสังเกตนะ การจะรู้ว่า ใครอยู่สายไหนนะก็คือรู้และทั้งสี่สายเป็นแบบนี้นะโครงสร้างเป็นแบบนี้ทีนี้เราจะรู้ได้ไงนะเราปฏิบัติไปบางทีเราก็ไม่รู้ใจตัวเองว่าเราชอบแบบมีฤทธิ์หรือไม่มีฤทธิ์นะฮะเป็นวิชาพิเศษหรือไม่วิชาพิเศษก็คือท่านผมก็จะกล่าวถึงสายสุขวิปัสสโกนะท่านก็ฝึกสมาธิเหมือนกันจับอารมณ์อานาปานสติเหมือนกันนะภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆหรือไม่ภาวนาอะไรก็แล้วแต่โดยการจับลมหายใจไปเรื่อยๆ จนอารมณ์ขั้นสมาธิไปสู่อุปจารสมาธิไปสู่ปฐมฌานไปสู่ ทุติยฌานตติยฌาน จตุตฌานก็เป็นฌานของสุขวิปัสสโกท่าน นะฮะคือไม่มีความรู้พิเศษนั่นเองอาจจะมีนิมิตเกิดขึ้นนะฮะนิมิตเกิดขึ้นในแต่ละฌาน ก็เป็นนิมิตของสุขวิปัสสโกนะนี่คือสายสุขวิปัสสโกที่มาสายตั้งแต่ เตวิชโชทรพิญโยปฏิสัมพิทัปปัตโตสามสายเนี่ย ท่านจะต้องแยกมาฝึกหลังจากที่ฝึก จับลมหายใจมาเหมือนกับ สุขวิปัสสโกแล้วนะฮะเป็นวิชาบังคับ แล้วท่านก็มาเปลี่ยนฝึกต่อนะฮะมาฝึกแยกมาฝึกนะฮะ แยกมาฝึกกสิณ10ต้องฝึกกสิณ10เท่านั้นนะครับถึงจะเกิดฤทธิ์เกิดเดชไม่ว่าตั้งแต่ฤทธิ์ทางใจนะฮะไปจนถึงฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศนะฮะแหวกน้ำลุยไฟอะไรก็ว่ากันไปนะก็ต้องฝึกกสิณ3อย่างก่อนก็คือกสิณไฟกสิณแสงสว่าง กสิณสีขาวอันนี้เกิดอำนาจทิพจักขุญาณนะฮะแต่ถ้าอีก7กองนั้น อีก7กองนั้นก็ต้องฝึกนะฮะถ้าจะเอาฤทธิ์อภิญญาฝึกและทำให้ถึงฌาน4แล้วก็มีการสลับมาสลับไปนะฮะด้วยความชำนาญเชี่ยวชาญในกสิณทั้ง10อันนี้จึงจะแสดงฤทธิ์อภิญญาได้แต่ถ้าเราเอาแค่ทิพจักขุญาณความรู้ตรงนี้เราก็ฝึกกสิณ3อย่างนะฮะทำไปจนถึงฌานที่4นะเพราะเมื่อถึงฌานที่4แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะ เห็น รับรู้รับเห็นอะไรต่างๆได้ชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับก็อย่าลืมนะครับก่อนที่ท่านจะฝึกฤทธิ์ฝึกเดชฝึกกสิณอะไรก็แล้วแต่ท่านจะต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความดี ความดีนั่นก็คือศีลปฏิบัตินะฮะ อารมณ์วิปัสสนาญาณก็ต้องเข้มข้นปฏิบัติไปด้วยฟังดูแล้วเยอะนะฮะ จริงๆแล้วถ้าทำกันจริงๆทำจนเคยชิน ก็มันจะมีความคล่องตัวนะฮะมันไม่ต้องไปบังคับอะไรมาก วันนี้เราก็คุยให้ฟังแยกนะฮะแยกให้ฟังเฉยๆว่า สายสุขปัสสโกเนี่ยเขาทำกันยังไงสายวิชาพิเศษก็ทำกันแบบไหนนะฮะ นิมิตในกสิณทั้ง10นี่ก็จะแต่ละกองก็จะไม่เหมือนกันจะแตกต่างกันอันนี้คือมาถึงนิมิตแล้วนะฮะ นิมิตของสุขปัสสโกความรู้ธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ความรู้พิเศษท่านก็เกิดอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่อำนาจฤทธิ์ นะฮะอำนาจฤทธิ์ที่จะเกิดขึ้นต้องมาจาก กสิณ ทั้ง10เท่านั้น นะครับวันนี้ก็คุยแค่คร่าวๆแยกสายให้ฟังสายความรู้พิเศษกับสายสุขวิปัสสโก ทุกสายจะสายไหนก็ต้องอยู่บนศีลวัดปฏิบัติ นะฮะวิปัสสนาญาณเข้ามาร่วมด้วยการพิจารณาโลก อาการลดละวางอารมณ์นะฮะ กิเลสทั้งหลายที่มันหนักๆเนี่ยเราวางได้บ้างไหมเราสังเกตง่ายๆนะครับเราสังเกตตัวเรา พยายามดูตัวเราความผิดพลาดอัตนาโจทยัตตานังจงพิจารณาเพ่งโทษโจทย์ขานความชั่วความผิดของตัวเองไว้เสมอแล้วความดีมันจะเพิ่มมากขึ้นถ้าเมื่อใดที่เรายังมัวแต่จ้องคนอื่นนะฮะอันนี้คุยกันหลักธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรามัวแต่ไปจ้องเพ่งโทษคนอื่นคนนั้นทำอย่างนี้คนนี้ทำไอ้นั้นคนนั้นมีพฤติกรรมอย่างนี้คนนี้มีพฤติกรรมอย่างนั้นมองแต่คนอื่นแล้วเมื่อใดล่ะครับที่จะ พัฒนาตัวเองเข้ามาสู่ความดีของพระพุทธเจ้าได้ มันก็ยังเลวอยู่มันยังค่ำนะครับ เราต้องพิจารณาตัวเองว่าวันนี้เราทำความชั่วอะไรบ้าง เราคิดชั่วอะไรบ้างนะนี่ผมพูดแบบคร่าวๆง่ายๆนะยังไม่เจาะรายละเอียดกันมาก เอาไปเพียงว่า จงพิจารณาตัวเองไว้เสมอ นะฮะ อย่าไปพิจารณาผู้อื่น เพราะตราบใดถ้าเราดีเสียแล้วคนอื่นเขาไม่เลวแน่นอน เมื่อเราดีแล้วเราก็จะไม่มีอารมณ์ไปอยากว่าคนอื่น ไม่อยากมีอารมณ์ไปพิจารณาโทษกล่าวขานชาวบ้านแน่นอนที่สุดนะครับ ก็คลิปนี้มาคุยกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมจนถึง ช่วงนาทีสุดท้ายนะครับ ขอทุกท่านมีความเจริญทั้งทางโลกโลกธรรม ทั้งหมด ขอให้ท่านเจริญทั้งทางธรรมที่ปฏิบัติแล้วเข้าสู่มรรคผลง่ายๆ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ยากครับ เป็นธรรมชาติจริงๆ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ